สวัสดีค่ะ อาจารย์ชลีรัตน์ มเหสกุล หัวหน้าคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย Hatyai ค่ะ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย Hatyai พรั่งพร้อมด้วยคณาจารย์มืออาชีพ ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์วิชาชีพให้กับนักศึกษาได้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษา อัยการ ทนายความ รวมทั้งอาจารย์ชั้นนำระดับประเทศ นอกจากนี้ทางคณะยังมีห้องปฏิบัติการศาลจำลอง ที่ให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติวิชาชีพจริง เพื่อจะนำไปใช้สู่อนาคตค่ะ หากท่านรักในความยุติธรรมและชอบช่วยเหลือผู้อื่น มาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของเรานะคะ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย Hatyai เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพื่อก้าวสู่นักกฎหมายมืออาชีพ
สวัสดีค่ะ นางสาวภัทรสุดา ธนพลเดชา เลล่า นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย Hatyai นะคะ ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนิติศาสตร์นะคะหนึ่งเลยนะคะ คืออยากช่วยเหลือสังคมนะคะ ซึ่งเชื่อว่าคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย Hatyai นะคะ นอกจากจะให้ความรู้ทางด้านวิชาการแล้ว ก็ยังส่งเสริมกิจกรรมทางด้านจิตอาสานะคะ อาทิเช่น คลินิกกฎหมายนะคะ ที่มหาวิทยาลัย Hatyai นะคะ ได้ส่งเสริมให้นักศึกษานะคะ ได้ทำกิจกรรมดีๆ ช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายนะคะ อย่างที่สองนะคะ ตามคำสอนของแม่นะคะ ซึ่งถือเป็นธรรมนูญแห่งชีวิตนะคะ แม่เคยสอนว่าผู้รู้กฎหมายในบ้านหนึ่งหลังควรมีอย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ เปรียบเสมือนกับวิศวกรที่คอยช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านนะคะ อีกทั้งเป็นผู้หญิงนะคะ สิ่งที่สำคัญคือการรู้กฎหมายค่ะ เพื่อไม่ให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบนะคะ เป้าหมายของชีวิตหลังจากจบการศึกษานะคะ คือ 1. เรียนต่อเนติบัณฑิตยสภานะคะ และ 2. คือเก็บอายุงานทางด้านกฎหมายอย่างน้อย 2 ปีนะคะ และเชื่อได้ว่าจากความรู้ที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย Hatyai ได้มอบไว้นะคะ เลล่าเชื่อว่าและสามารถจบเนติบัณฑิตยสภา และสามารถสอบเข้าทำงานในหน่วยงานด้านกฎหมายได้ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ หากน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีเป้าหมายอย่างที่พี่มีนะคะ คืออยากเป็นอัยการผู้พิพากษา หรืออยากเรียนกฎหมายเพื่อช่วยเหลือสังคมนะคะ หรือแม้แต่อยากเป็นที่ปรึกษากฎหมายด้วยก็ตามนะคะ ก็ขอเชิญน้องๆนะคะ มาเรียนคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย Hatyai ของเรา มาสู่อ้อมกอดคณะนิติศาสตร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ นายพงศักดิ์ กรัมเดชะ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เหตุผลที่เลือกเรียนคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เนื่องจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่สามารถเข้าถึงการเรียนการสอนระหว่างอาจารย์และนักศึกษา อีกทั้งบุคลากรที่ทางมหาวิทยาลัยหาดใหญ่เชิญตัวมาสอน ต่างเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติ เป้าหมายหลังจากสำเร็จการศึกษาคือการศึกษาต่อในระดับเนติบัณฑิต เพื่อให้คุณสมบัติในการสอบคัดเลือกผู้ช่วยผู้พิพากษาและอัยการสมบูรณ์ครบถ้วน สุดท้ายนี้น้องๆที่มีความใฝ่ฝันในการประกอบวิชาชีพทางด้านกฎหมาย ให้คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันเหล่านั้นให้สำเร็จ ขอบคุณครับ